เราก็ประชุมกันตลอดนะทีมวิทยากรกับทีมพี่เลี้ยงก็เอ๊ะเขา เขาไม่สบายหรือเปล่าหรือเขาเป็นไรคือครูก็สอนตลอดแล้วใช่ไหมนักเรียน บอกว่าขอให้
จำไม่ได้
เราเต้นไม่เป็นแต่ก็ขอให้ตบมือหรือว่าเรา ปีนป่ายไม่ได้หรือทำอะไรไม่ได้ก็ขอให้แจ้งขอให้บอกแต่เขาจะทำเหมือนไม่ไม่รู้ไม่ชี้เลยฮะ แล้วก็ในสมาชิกในหมู่ก็ไม่เคยจะดูแลกันเลยก็จะปล่อยอยู่อย่างเงี้ย ซึ่งเหตุการณ์อย่างนี้มัน แต่ทุกหมู่นะโอเคหมด ก็จะมีหมู่นี้หมู่เดียวที่มีคนเดียวด้วยแล้วเป็นปัญหา เนี่ย ผมถึงบอกแล้วว่าครูบอกตลอดว่าการเข้าค่ายลูกเสือเนี่ย มันจะมีต้อง เวลาสนุกก็สนุกให้เต็มที่ครับเวลาระเบียบจับปุ๊บก็ต้องนิ่ง ไม่ใช่ว่าจะ นั่นอย่างนั้นก็ธงเขียวมาตรฐานเราก็ไม่ขึ้นเพราะว่า เพราะว่าจะมีหมู่เนี่ยที่คุยกันอยู่ตลอดเลยว่า ทำให้พวกเราเนี่ย เราเอาจะเอายังไงครับ เราจะช่วยเขาได้ยังไง หรือว่าจะให้ทำโทษ หรือว่า ค่ายนี้ยังไม่ต้องเอาธงเขียวมาตรฐานขึ้น เพราะอีกหลายหมู่ยังไม่ได้ธงเขียวนะฮะ อีกหลายหมู่ยังแต่มันไม่ใช่เหตุการณ์ที่ ไม่ใช่สถานการณ์ที่จะไม่ได้ต้องได้อยู่แล้วแต่หมู่นี้ ฟันธงแล้วว่ามัน คงไม่ได้แน่นอน เขาน่าจะรู้ตัวเองอยู่นะฮะว่าเป็นตัวเขาเรียกว่าตัวถ่วงเลยก็พูดตรงๆเลยนะว่าเป็นตัวถ่วงของของหมู่ด้วย แล้วก็ของ พวกเราทั้งหมดนะอันนี้ครู ฐานใจเสือครูก็สอนแล้วใช่ไหม ครูเป็นคนพูดด้วยความจริงใจอยู่แล้ว ไม่อย่างนั้นไม่ขออนุญาตท่านผอ.ไม่ขออนุญาตท่านประธานว่าขออนุญาตพูดตรงนี้เลยแล้วกัน เข้าใจความหมายไหม ถ้าพรุ่งนี้เช้าก็ร้อนเดี๋ยวนั้นเองก็ต้องมานั่งฟังอีกความจริงเก็บมาเยอะละ ท่านครูพี่เลี้ยงครูพี่เลี้ยงชื่ออะไรนะ
ชูเกียรติ
อ่ะขอขอเชิญครูชูเกียรติ นะครับ
ครูเอกอยู่ไหนเอ่ยครูเอก ครูเอกมาดูลูกศิษย์ตัวเองหน่อยเร็ว
หมู่นี้
พิษณุก็อยู่หมู่นี้เหรอ
หมู่นี้ด้วยครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่พิษณุนี่เลย
อ่า
แล้วก็มีคนมากระซิบบอกครูครับความจริงเนี่ยเขาสามารถช่วยได้นะเคยเหตุการณ์ฮะตอนที่เราเปิดกองจำได้ไหมนักเรียน ที่พิษณุล้มลงไปแล้วไม่มีใครช่วยเลย แล้วเขาคนนี้มาบอกว่า ทำไมต้องมาเป็นหมู่กูด้วยครูได้ยินคำนี้ขึ้นมาเนี่ย ครูเอกมาบอกอะว่าทำไมถึงต้องเป็นหมู่กูด้วย คำคำนี้ ทำให้มันเราไม่ได้ยินแล้วไม่เกิดความสามัคคีครูเอกได้ยินปุ๊บครูเอกเลยบอกว่า ครูเอกครับเชิญครับ เป็นเป็นหมู่ครูเอก ที่ชิสนุเป็นลม แล้วมีมีคนหนึ่งแล้วมาบอกว่า ทำไมต้องเป็นหมู่กูด้วยทำไมทำไมต้องแล้วก็เขาเสียใจ พิษณุเสียใจมาบอกครูเอกว่ามีเพื่อนพูดอย่างนี้ มีอยู่คนหนึ่งฮะ น้องเอกก็ต้องรับรู้นะฮะ เอกก็รับรู้แล้วผอ.ก็ได้บอกแล้วว่าก็ขอให้จัดการให้เสร็จภายในวันนี้เลยนะ ลุกขึ้น
กูรู้จักแล้วธงอยู่ไหน
เธอรู้ รู้ตัวใช่ไหม เธอทำจริงใช่ไหม นะ เพราะทุกคนเขาพูดอย่างเงี้ย ก็เพื่อนเป็นลม เธอไม่ดูแลเพื่อนเลยแล้วเธอบอกว่าทำไมต้องไปเป็นลมที่หมู่ ที่หมู่เราด้วยหมู่กูด้วยอย่างเงี้ยใช้คำหยาบด้วยมีเพื่อนมาเล่าให้ฟังแล้วคุณเอกก็ได้ยินด้วย เธอพูดมาได้อย่างนี้เนี่ยพูดมาได้ยังไงเพื่อนก็เสียใจ มานี่ เธอทำจริงๆใช่ไหมเธอเธอเรียนที่นี่ตั้งแต่ปอะไร เธอมาเรียนที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่
เพิ่งมาใหม่มาใหม่
เพิ่งมาใหม่
มาใหม่มาใหม่
ฮะ
มือหนึ่ง
เพิ่งย้ายมา ย้ายมาจากไหน มีอะไรพูดเลยเข้าฐานใจเสือคุณหรือยัง เข้าหรือยัง พูด
ขอโทษครับ ผมขอโทษครับ
หันหน้าไปหาเพื่อน คนไหนเดินไปหาเพื่อน ที่เราพูดกับเขาอะ
มันพูดมันก็ไม่ได้พูดแล้วมันก็ไป
จิสนุยืนขึ้นมา
งงงง
ขอโทษได้ไหม
ขอโทษได้ครับ
ทำไมเธอต้องให้อภัยเขาทำไมเขาพูดกับเธอขนาดนี้
ยอมให้อภัย
อย่าอีพี่ธนุมาอย่างคนจะกลัว
จริงไหม ความจริงเด็กชายคนนี้ นะครับ อาการค่อนข้างที่จะนี่เป็นลมแล้วก็ แต่ว่าเขามีความมุ่งมั่นที่จะมาเข้าค่ายต่อให้จบใช่ไหมแต่ก็มีคนนี้ดังนั้นขออนุญาตลงโทษเธอนะ นะธงเขียวไม่ให้เนาะ
โจ้ยแล้วนะคืนนี้วันพุธก็จัดการนะ
ยอมลงโทษไหม ออกมาข้างหน้านี้
มาโจ้ยแล้ว
ขอเชิญฝ่ายลงโทษ
อย่าโดนอย่าโดน นะเฟนะลมกับกับเออ
ก็ต้องลงโทษครูพี่เลี้ยงด้วย
ครูพี่เลี้ยง
ครูพี่เลี้ยงมายืนตรงนี้ครับ ครูพี่เลี้ยงยืนตรงนี้ครับ ขออนุญาต ขออุปกรณ์ในการลงโทษครูพี่เลี้ยงด้วยนะครับ เพราะมีไม้ไหมมีไม้ไหม ไม่มีก็เอาตรงนี้แหละนะฮะ ขออนุญาตเออขออนุญาตให้เธอขออนุญาตให้เธอลงโทษครูพี่เลี้ยงก่อน ครูเอกเปิดให้หน่อยสิ มือไม่ว่าง เธอลงโทษให้เต็มที่เลยนะเพราะว่าครูพี่เลี้ยงเขาไม่ดูแลเธอเลยใช่ไหม ไม่งั้นจะไม่งั้นธงเขียวเธอจะก็จะไม่ได้เข้าใจยัง เธอจะลงโทษครูพี่เลี้ยงได้ไหม เพื่อให้เธอรอดจากเหตุการณ์นี้ได้ไหม โอเค ไหนๆก็อาบน้ำมาแล้ว อีกหน่อยนึงแป้งครูแพง ให้อภัยหรือยังครูพี่เลี้ยงให้อภัยหรือยัง ยังไม่ให้อภัย เธอต้องลงโทษให้สะสมกว่านี้ที่เขาไม่เคยดูแลเธอเลย ลงโทษ เธอเสียใจใช่ไหม เสียใจหรือแป้งเข้าตา อ่ะผมเสียใจด้วยเหรอ อุ๊ยร้องไห้เลย จริงไหมเนี่ย เธอให้ให้อภัยครูพี่เลี้ยงหรือยัง ให้อภัยแล้ว กอดกอดครูพี่เลี้ยง
ให้อภัยกูไหม ให้อภัยกูไหมกอดกันหน่อยได้ไหม
น้ำตาคอ Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to
you.
ชื่ออะไรนะครับ
โกวิ
ชื่อโกวิทนะครับผมอ่า ก็วันนี้เป็นวันเกิดของเราใช่ไหมวันที่เท่าไหร่เกิดวันที่เท่าไหร่
จำไม่ได้
ไม่น่าเซอร์ไพรส์เลยนะจำวันเกิดตัวเองไม่ได้ นี่เขาเซอร์ไพรส์วันเกิดเนี่ยรู้ไหมเนี่ย เข้าใจคำว่าเซอร์ไพรส์ไหม
ครับ
ดีใจไหมที่ทุกคนรวมหัวกันเซอร์ไพรส์เราเนี่ย
รวมหัว
ไม่ใช่รวมหัวทุกคนให้กำลังใจเรานะครับผม
ครับ
ในการเรียนของเชิญท่านผอนะครับให้เกียรติมอบของรางวัล วันของขวัญวันเกิดให้กับอ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวมือไม่ว่างครับผอครับ มือมือมีแป้งอยู่ครับท่านผอครับเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่ครับ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวผมฝากไว้ก่อนครับมือมือไม่ว่าง ห้ามทาผอนะครับผม ทาใครก็ได้ครับ
ค่ะ
ทาใครก็ได้ที่ไม่ใช่ครู เนี่ย ที่ไม่ใช่ครูก็ผอก็บอกแล้วว่าเนี่ยผออยู่เนี่ยทาใครก็ได้ที่ไม่ใช่ครู ดูซ้ายดูขวาให้ดี
เป็นครู
อยากจะทาใคร อยากจะทาใคร
เออ Happy birthday to you.
แม่
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy.